แร่สีเขียวมรณะ
New Tiberium harvesting methods instituted by the Brotherhood of Nod increase profitability by forty-nine percent.
หรือขุมทรัพย์ที่เปลี่ยน โลก สสารลึกลับจาก ห้วงอวกาศ ที่กลายเป็น ศูนย์กลางความขัดแย้ง ทั้งหมดในจักรวาล Command and Conquer นี่คือ Tiberium มันเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่ออุกกาบาตพุ่งชนโลกใกล้กับแม่น้ำไทเบอร์ในอิตาลีนำพาสิ่งที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน ไทบี เรียม
These efforts are suspected to be funded by Nod's access to vast Tiberium deposits.
มีความสามารถ พิเศษก็คือ การดูดซับแร่ธาตุและสสารรอบตัวมัน ไม่ว่าจะเป็นดิน โลหะ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิต และเปลี่ยนให้กลายเป็นผลึก Tiberium มากขึ้นเรื่อยๆ ในแง่หนึ่งมันคือขุมทรัพย์
Tiberium continues to confound the scientific community,
ผลึกไทบีเรียม อุดมด้วยแร่
soaking up ground minerals and soil nutrients like a sponge.
ธาตุและพลังงานมหาศาล มันกลายเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดบนโลก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเชื้อเพลิงให้กองทัพของฝ่าย จี ไอ และ Nod แต่อีกแง่หนึ่งมันคือหายนะ Tiberium เป็นพิษร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตที่มีคาร์บอนเป็นพื้นฐาน อย่างมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นส่วนใหญ่ การสัมผัสโดยตรงอาจทำให้ป่วย เกิดการกลายพันธุ์ หรือเสียชีวิตได้ มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้เป็นพิษ ทำลายระบบนิเวศดั้งเดิม และทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เมื่อเวลาผ่านไป Tiberium ก็มีการพัฒนาตัวเอง เราได้เห็น Blue Tiberium ที่อันตรายและมีค่ามากกว่า Green Tiberium แบบเดิม นอกจาก นี้ยังพบว่า
There are now more than two hundred areas of the Earth affected by Tiberium deposits.
มันสามารถสร้างเครือข่ายใต้ดินขนาดใหญ่ และส่งผลกระทบ ต่อชั้นบรรยากาศโลก
Tiberium
ที่ทำให้เกิดพายุ Iron Storm รุนแรง ความขัดแย้งหลักใน Tiberium Saga จึงเกิดขึ้นจากมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วของแร่ชนิดนี้ อย่าง จี ดี ไอ เนี่ยมองว่ามันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต้องควบคุมกำจัด หรือหาทางยับยั้งผลกระทบ ในขณะที่นอตโดยเฉพาะเคน มองว่าเป็นของขวัญ กุญแจสู่วิวัฒนาการขั้นต่อไป และต้องการใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก แล้วต้นกำเนิดแท้จริงของมันนั้นคืออะไร เป็นแค่แร่จากอวกาศจริงๆเหรอ หรือว่ามันถูกส่งมายังโลกโดยมีเป้าหมายบางอย่าง นี่คือหนึ่งในปริศนาลึกที่สุดของ Command and Conquer Tiberium ไม่ใช่แค่ทรัพยากรในเกม มันคือตัวขับเคลื่อนเรื่องราว คือสาเหตุของสงคราม คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและความขัดแย้ง และคือแกนกลางของจักรวาล Command and Conquer อย่างแท้จริง